สปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีชในตอนที่ 1127 มีชื่อตอนว่าการผจญภัยในดินแดนลึกลับ ซึ่งในเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นมาที่เอลบาฟในหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีบ้านเรือนที่คล้ายเลโก้ ซึ่งเราจะได้เห็นเหล่าคนยักษ์กำลังคุยกันนะว่าในตอนนี้มีไฟไหม้ป่า พวกเขานั้นก็เลยเข้าไปดับไฟที่ต้นไม้ยักษ์ ซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นเหล่าคนยักษ์ตกใจที่มีผึ้งยักษ์มากมายได้ร่วงลงมาจากฟ้า ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าเสียงดังในป่าที่ได้ตกลงมาสู่พื้น แต่ว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้สิ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับกระต่ายนั้นได้ ตัดภาพกลับมาที่ปราสาทเลโก้ที่นามินั้นอยู่ ดูเหมือนว่าปราสาทนั้นจะอยู่ที่ไหนสักแห่งที่เอลบาฟเพราะมันเนี่ยสามารถมองเห็นต้นไม้ยักษ์จากเอลบาฟได้จากไกลๆ ซึ่งเราจะได้เห็นว่านามิเธอนั้นสามารถชนะผึ้งยักษ์โดยการโจมตีของซุดได้สำเร็จ ซุดเนี่ยก็เลยถามนามินะว่าเราอยู่ที่ไหนกัน นามิก็เลยตอบทั้งน้ำตานะว่าเธอไม่รู้ เพราะว่าสิ่งสุดท้ายที่เธอจำได้นะก็คือตอนที่พวกเราได้อยู่บนเรือของเผ่าคนยักษ์ นามิก็เลยร้องไห้และก็บอกนาลูฟี่ โซโลซันจิหรือแม้กระทั่งอุซปก็ได้ ได้โปรดมาช่วยฉันที ที่นี่มันที่ไหนกัน นี่ฉันเสียสติไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าฉันกำลังอยู่ในความฝันกันแน่ หลังจากนั้นนามิ เธอนั้นก็ได้เห็นบางอย่างที่อยู่สุดทางเดิน ซึ่งเธอนั้นได้ยินเสียงอุซปกำลังเรียกเธอนามินั้นก็เลยพุ่งเข้าไปที่นั่น แต่ว่านามินั้นก็สะดุดล้ม และพอลุกขึ้นมาเธอนั้นก็เจอเข้ากับเม่นยักษ์ นามิก็เลยพยายามวิ่งหนีเม่นตัวนั้นแต่ว่าเธอเนี่ยกลับไปเจอเข้ากับแมวยักษ์ที่สวมมงกุฎ ซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นอุซปที่อยู่ในชุดไวกิ้งเหมือนกัน หลังจากนั้นนามิและอุซปก็เลยวิ่งหนีเม่นแคระและก็แมวตัวนั้น จนพวกเขานั้นไปถึงลานกว้างที่ปราสาท หลังจากนั้นนามิและอุซปก็เลยตัดสินใจเผชิญหน้าและก็ต่อสู้ โดยที่นามินั้นใช้ซุดโจมตีใส่เม่นตัวนั้นจนเอาชนะมาได้ แต่ว่าก็โชคร้ายที่เม่นตัวนั้นมันได้ตกลงใส่หัวแมวยักษ์แล้วก็ถูกไฟฟ้าช็อตไปด้วยกันมันก็เลยทำให้แมวตัวนั้นจ้องไปที่นามิและอุซปด้วยความโกรธจัด ซึ่งในขณะที่อุซปและก็นามิกำลังวิ่งหนีอีกครั้ง นามิก็เลยถามอุซปนะว่านายรู้เรื่องอะไรหรือเปล่าอุซปนั้นก็เลยบอกนะว่าตอนที่ฉันลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกัน เธอเองก็คงเหมือนกันใช่หรือเปล่า ฉันจำได้ว่าพวกเราเนี่ยกำลังเมาอยู่บนเรือของเผ่าคนยักษ์ไม่ใช่หรือไง นามิก็เลยบอกนะว่าก็ใช่นะสิ ก่อนหน้านี้คนยักษ์บอกว่ากินไฟรี่ มันจะทำให้คนที่กินเข้าไปนั้นเกิดภาพหลอนใช่ไหม ซึ่งนามิและก็อุซปไม่คิดได้แบบนั้นเนี่ย ทั้งคู่นั้นก็เลยหยุดลงและเผชิญหน้ากับแมวยักษ์ เพราะว่าเขาคิดว่าแมวตัวนั้นเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น หลังจากนั้นแมวยักษ์ตัวนั้นเนี่ยก็เลยตบอุซปจนกระเด็นลอยไป หลังจากนั้นนามิและก็แมวยักษ์เนี่ยก็ได้ตกลงมาจากระเบียง ตรงที่ที่อุซปนั้นกระเด็นตกมาและหลังจากนั้น แมวตัวนั้นก็ได้กลายร่างเป็นสิงโตยักษ์ ซึ่งเราจะได้เห็นว่านามิร้องไห้ออกมาแล้วก็ใช้ร่างอุซปเป็นโล่กำบังในการโจมตีของแมวตัวนั้น และหลังจากนั้นซันจิก็ได้เข้ามาแล้วก็บอกว่าความผิดของแกเนี่ยคือการทำให้คนที่ฉันรักนั้นต้องร้องไห้ เพราะฉะนั้นโทษของแกนั่นคือความตาย ลูฟี่ที่เข้ามานั้นใช้เกียร์4ส่วนโซโลที่เข้ามานั้นก็ได้ใช้วิชา3ดาบ ซึ่งทั้ง3คนนั้นได้โจมตีประสานกัน โดยที่เราจะได้เห็นว่าพวกเขาเนี่ยใส่ชุดไวกิ้งกันหมดแล้ว โดยที่ลูฟี่นั้นใส่หมวกมีเขาแล้วก็มีขวานอยู่ด้านหลัง ซันจินั้นมีเสื้อคลุม ส่วนโซโลนั้นมีหน้ากากที่เหมือนกับแว่น และหลังจากที่โจมตีประสานเสร็จเนี่ยโซโลเลยก็งงนะว่าทำไมเจ้านั่นถึงได้กลายร่างจากสิงโตกลายเป็นแมวล่ะ ซันจิเนี่ยเข้าไปดูนามิ นามิก็เลยบอกนะว่าซันจิฉันกลัวมากเลยแถมอุซบก็ยังตายไปแล้วอีกต่างหาก อุซบก็เลยบอกนะว่าฉันยังไม่ตายนะเจ้าบ้าฉันจะเอาคืนเธอแน่ที่ใช้ฉันเป็นโล่กำบังแบบนั้น และในนาสุดท้ายก็จะได้เห็นเอาลูฟี่โซโลซันจินามิอุซบพวกเขาได้กลับมาเจอกันอีกครั้งซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยเอาลูฟี่โซโลและก็ซันจิคือคนที่เอาชนะผึ้งยักษ์ในตอนแรกของพวกเขาเนี่ยยังจัดการเทพหูและเอียกอสที่ได้มีการบอกไว้ในเนื้อหาในตอนแรกอีกด้วย โดยที่ลูฟี่นั้นพูดออกมานะว่ากระต่ายย่างที่เรากินไปเมื่อกี้อร่อยมากเลยนะโซโลก็บอกนะพวกเรานะควรจะมองหาเรือของพวกเราก่อนไม่ใช่หรือไงไม่รู้ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับลูกเรือของเราบ้าง ส่วนทางด้านซันจิถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องอาหารแล้วก็ผึ้งและก็รังผึ้งพวกนั้นมันเป็นแหล่งสารอาหารชั้นดีเลยรู้หรือเปล่า ส่วนนามิที่กำลังร้องไห้ด้วยความตกใจเนี่ยก็พูดออกมานะพวกนายชินกับเรื่องราวพวกนี้ได้ไงกันนี่พวกเรากำลังอยู่ที่ไหนกันนะ และหลังจากนั้นเนื้อหานี้ก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ